ย่างในเตาเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่เกี่ยวเท่า
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อทานเสร็จแล้วนะครับ โอ๊ย คำใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง อืม ครับวันนี้ตอนก็จะมาทำจิ้นส้มหมกไข่กันนะครับเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็มาแกะจิ้นส้มหรือแหนมนั่นเอง พอแกะเสร็จเราก็มาเทกันเลยนะครับ เทเรียบร้อยแล้วต่อไข่เลย ใส่กระเทียมด้วยนะครับ โอ้ตกไปหนึ่งอันไม่เป็นไร
พอละ
นำไปย่างในเตาเลยนะครับ จากนั้นรอครับ ย่างต่อไปเรื่อยๆนะครับ อืมกำลังเดือดเลย ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะกินกันเลยนะครับ คำใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้อง อืม กินเสร็จแล้วนะครับ ปิดคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต๊อดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ